ในเรื่องของ <coughs> อนุสัญญาภาษีซ้อนเนี่ยซึ่งเป็นเรื่องยากๆนะครับจะต้องมีการยกตัวอย่างอย่างน้อยๆเนี่ยสามสี่สิบตัวอย่างเป็นเรื่องที่ถ้าเราเข้าใจแล้วไม่ยากสิ่งเหล่านี้ถ้าหากผิดพลาดเนี่ยนะครับภาระภาษีก็จะอยู่ที่บริษัทนั่นแหละ อนุสัญญาภาษีซ้อนเนี่ยถ้าเราแยกคำย่อยออกมานะครับอนุสัญญาก็คือข้อตกลงระหว่างประเทศคำว่าภาษีก็มาจากเงินที่รัฐนะครับหรือว่าท้องถิ่นเนี่ยเรียกเก็บจากประชาชนเพื่อใช้จ่ายในการบริหารประเทศหรือบริหารท้องถิ่นทำไปเพื่อประโยชน์ส่วนรวมส่วนซ้อนก็คือการเก็บซ้ำเก็บซ้อนนั่นเองฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยอนุสัญญาภาษีซ้อนเนี่ยความหมายก็คือว่าข้อตกลงระหว่างประเทศนะครับในเรื่องของการจัดเก็บภาษีเพื่อจะได้ไม่มีการเสียภาษีที่ซ้ำซ้อนกันฉะนั้นคำว่าข้อตกลงระหว่างประเทศก็แสดงว่าการเก็บภาษีนี้เนี่ยนะครับมันจะต้องเกี่ยวข้องกันระหว่างสองประเทศซึ่งคนที่จะมาจัดการนะครับให้แต่ละประเทศเนี่ยมีข้อตกลงที่มีตรงกันในเรื่องของภาษีเนี่ยก็เลยเราก็เลยมีองค์กรเพื่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจและพัฒนาระหว่างประเทศก็คือ โอ อี ซี ดี เนี่ยร่วมกับ ยู เอ็น เนี่ยจะทำเรื่องของอนุสัญญาภาษีซ้อนระหว่างประเทศต่างๆซึ่งตอนนี้ไทยเราเองเนี่ยก็ทำอนุสัญญาภาษีซ้อนกับทั้งหมด หกสิบเอ็ด ประเทศการที่มีข้อตกลงเรื่อง ดี ที เอ หรืออนุสัญญาภาษีซ้อนเนี่ยเป็นเรื่องของการอำนวยความสะดวกในด้านภาษีให้กับนักลงทุนระหว่างประเทศคู่เจรจาหรือคู่สัญญาทีนี้การตีความของแต่ละประเทศเนี่ยเนื่องจากตัวบทกฎหมายภาษีแต่ละประเทศก็มีภาษีท้องถิ่นที่ไม่เหมือนกันหน่วยงานกลางเช่น โอ อี ซี ดี หรือ ยู เอ็น เนี่ยก็เลยมาทำข้อตกลงจำกัดสิทธิ์ในการจัดเก็บภาษีของแต่ละประเทศเนี่ยให้สอดคล้องกันเช่นมีการลดเพดานภาษียกเว้นภาษีหรือนำภาษีที่เสียในแต่ละประเทศเนี่ยไปเครดิตอีกของประเทศหนึ่งนะครับหรือนำไปถือเป็นรายจ่ายได้ของอีกประเทศหนึ่งซึ่งเรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่เกี่ยวข้องกับบริษัทต่างๆก็คือในเรื่องของการจ่ายเงินออกไปต่างประเทศไม่ว่าจะจ่ายให้กับนิติบุคคลหรือจ่ายให้กับบุคคลธรรมดาก็ล้วนแล้วแต่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอนุสัญญาภาษีซ้อนนะครับถ้าเกิดว่าเรามีการจ่ายเงินไปยังประเทศคู่สัญญา หกสิบเอ็ด ประเทศนี้รวมถึงการจ่ายเงินให้กับคนต่างชาติที่เข้ามาทำงานในไทยเนี่ยหลายกรณีที่จะต้องมีเรื่องของอนุสัญญาภาษีซ้อนแล้วก็มีการต้องหักภาษีเอาไว้หากใครไม่หักไว้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยเจอปัญหานี้เนี่ยนะครับก็ถูกประเมินภาษีกันค่อนข้างหนักเหมือนกันเรื่องอนุสัญญาภาษีซ้อนเนี่ยสิ่งสำคัญก็คือศัพท์ที่เข้าใจยากเนี่ยมีเยอะมากเลยไม่ว่าจะเป็นคำว่ารัฐหนึ่งกับอีกรัฐหนึ่งฉะนั้นใครที่อ่านอนุสัญญาภาษีซ้อนเมื่อไหร่ที่เห็นคำว่ารัฐหนึ่งกับอีกรัฐหนึ่งเนี่ยให้ขีดกากบาทของคำว่ารัฐหนึ่งเนี่ยเป็นประเทศที่เราทำคู่สัญญาเช่นรัฐหนึ่งเป็นคู่ทำสัญญากับอีกรัฐหนึ่งโดยโดยวิสาหกิจของอีกรัฐหนึ่งอย่างเงี้ยสมมุติเราทำสัญญากับบริษัทญี่ปุ่นเราก็ขีดรัฐหนึ่งก็คือไทยกับวิสาหกิจของรัฐหนึ่งก็คือญี่ปุ่น ขีดอย่างนี้เลยศัพท์ยากๆอีกตัวหนึ่งก็คือวิสาหกิจการที่อ่านเนี่ยนะครับรัฐหนึ่งทำวิสาหกิจกับอีกรัฐหนึ่งเนี่ยวิสาหกิจในที่นี้เนี่ยก็คือนิติบุคคลนั่นเองอาจจะอยู่ในรูปแบบบริษัทอยู่ในรูปแบบของคณะบุคคลหรือองค์กรต่างๆที่เป็นนิติบุคคลฉะนั้นคำว่าวิสาหกิจในอนุสัญญาภาษีซ้อนก็คือนิติบุคคลของประเทศนั้นๆนั่นเองนะครับคำที่อธิบายยากๆอีกคำหนึ่งก็คือสถานประกอบการถาวรนะครับว่ามีอะไรบ้างอ่านยังไงถึงเป็นสถานประกอบการถาวรอะไรที่ไม่เป็นสถานประกอบการถาวรศัพท์อีกตัวก็คือถิ่นที่อยู่ถิ่นที่อยู่เดี๋ยวจะไปอ้างอิงกับมาตราต่างๆเกี่ยวกับเรื่องภาษีนะครับแล้วก็กำไรจากธุรกิจกำไรจากธุรกิจหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้ามันเป็นเงินได้ที่ไม่ใช่สี่สิบวงเล็บสองถึงหกที่ไม่อยู่ในเรื่องของมาตราเจ็ดสิบเนี่ยที่เหลือถ้าเป็นเงินได้ที่นิติบุคคลต่างประเทศมาทำได้เนี่ยเราก็จะถือว่าเป็นกำไรจากธุรกิจหรือแม้แต่คำว่าค่าสิทธิ์เนี่ยวันนี้เราจะมาคุยในแต่ละคำแต่ละคำเพื่อที่เราจะไปอ่านกฎหมายของอนุสัญญาภาษีซ้อนเนี่ยให้มันง่ายขึ้นอย่างเช่นคำว่าถิ่นที่อยู่เนี่ยจริงๆมันก็ต้องไปพ่วงกับกฎหมายต่างๆแต่ถิ่นที่อยู่ในที่นี้ก็คือว่าคนที่อยู่ในถิ่นนั้นก็คือคนที่อยู่ในประเทศนั้นนั่นเองนะอยู่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยแค่หนึ่งร้อยแปดสิบวันเนี่ยก็ถือว่าคุณมีถิ่นที่อยู่ในประเทศนั้นแล้วอนุสัญญาภาษีซ้อนนอกจากเราจะรู้ศัพท์เหล่านี้แล้วเนี่ยเราจะต้องดูกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้ครบทุกมิติแล้วเราจะอ่านอนุสัญญาภาษีซ้อนเนี่ยนะครับเข้าใจมากขึ้นเช่นคำว่าสถานประกอบการถาวรนะครับหรือว่า พี อี เนี่ยสถานก็เป็นสถานที่ทำการสาขาสำนักงานโรงงานนะครับโรงช่างอะไรก็แล้วแต่เช่นทำการเพาะปลูกทำไร่ทำสวนเนี่ยเหล่านี้เรียกว่าสถานประกอบการถาวรหมดเลยหรือกรณีที่เป็นโครงการก่อสร้างในระยะสั้นระยะยาวเนี่ยถ้าต่างชาติมาทำโครงการก่อสร้างเนี่ยเกินกว่าสามเดือนเนี่ยอันนี้ก็ถือว่ามีสถานประกอบการถาวรแล้วนะครับหรือการให้ service การให้คำแนะนำผ่าน agent เนี่ยถ้าเป็นการให้บริการที่ต่อเนื่องกันเกินกว่าหกเดือนเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสถานประกอบการถาวรเวลาอ่านกฎหมายของอนุสัญญาภาษีซ้อนเนี่ยจะต้องตีความคำหมายเหล่านี้ให้ได้ซะก่อนทีนี้เรามาดูว่าค่าสิทธิ์อีกตัวหนึ่งที่อ่านแล้วเนี่ยนะครับบางคนอ่านค่าสิทธิ์จากอนุสัญญาภาษีซ้อนแล้วก็จะมีหลายๆตัวที่อ่านแล้วงงๆนะครับฉะนั้นค่าสิทธิ์เนี่ยอันดับแรกก่อนนะครับก็คือต้องดูสัญญาที่ชัดเจนดูซิว่ากรรมสิทธิ์ในการที่ได้มาในสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นของใครถ้าเป็นกรรมยังคงเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้ขายหรือผู้ได้รับเงินจากเราเนี่ยอย่างนี้ก็ถือว่าเป็นค่าสิทธิ์หรือการรักษาความลับเรายังต้องรักษาความลับอยู่เราจ่ายเงินไปแล้วเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นค่าสิทธิ์นะครับฉะนั้นอย่าเปิดโอกาสให้เจ้าหน้าที่สรรพากรตีความสัญญาต่างๆเหล่านี้เราจะต้องชัดเจนเราต้องอ่านและทำความชัดเจนก่อนไม่อย่างนั้นเดี๋ยวจะเข้าเงื่อนไขค่าสิทธิ์ปุ๊บเนี่ยเราจะต้องนำส่งภาษีนะที่จ่ายไว้แล้วไม่ได้นำส่งเนี่ยอันนี้ก็จะอันตรายนะครับก็จะมีปัญหาภาษีตามมามากมายในเรื่องของอนุสัญญาภาษีซ้อนนอกจากศัพท์ยากๆแล้วเนี่ยยังมีกฎหมายภาษีที่เกี่ยวข้องเนี่ยค่อนข้างเยอะสิ่งหนึ่งที่พวกเราจะขาดไม่ได้เลยสำหรับอนุสัญญาภาษีซ้อนก็คือมาตราเจ็ดสิบในมาตราเจ็ดสิบตามประมวลรัษฎากรเนี่ยจะพูดถึงเลยว่าเงื่อนไขที่อยู่ในมาตราเจ็ดสิบนั่นก็คือเวลาเราจ่ายเงินไปต่างประเทศเนี่ยเราจะต้องมีการหักหน้าที่จ่ายฉะนั้นเงื่อนไขมีอะไรบ้าง เงื่อนไขข้อแรกก็คือบอกว่าจะต้องเป็นนิติบุคคลที่จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศเงื่อนไขข้อที่สองไม่ได้เข้ามาประกอบกิจการในไทยเงื่อนไขข้อที่สามจะต้องมีการจ่ายเงินได้จากประเทศไทยออกไปแล้วก็ให้ดูว่าเงินได้ที่จ่ายเนี่ยเป็นสี่สิบวงเล็บสองถึงวงเล็บหกไหมถ้าเป็นสี่สิบวงเล็บสองถึงวงเล็บหกจะต้องหักไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นสี่สิบวงเล็บสี่วงเล็บขอไข่หักไว้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่คือมาตราเจ็ดสิบหักแล้วก็ต้องนำส่งด้วยแบบภงดห้าสี่ก็ถือว่าเป็นภาษีนิติบุคคลตัวหนึ่งอันนี้เพื่อนๆจะต้องดูมาตราเจ็ดสิบไว้ก่อนหลังจากนั้นก็ค่อยมาดูมาตราสี่สิบเอ็ดพูดถึงหลักแหล่งเงินได้และหลักถิ่นที่อยู่อย่างที่เกริ่นไปเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดในประเทศไทยเนี่ยยังไงก็ต้องเสียภาษีในเมืองไทยทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าที่งานที่ทำในไทยกิจการของบริษัทที่ทำในไทยหรือกิจการของนายจ้างในประเทศไทยรวมทั้งเงินได้เหล่านั้นเกิดจากทรัพย์สินที่อยู่ในประเทศไทยถ้าอยู่ในกลุ่มเหล่านี้ถือว่าเป็นหลักแหล่งเงินได้ในไทยเนี่ยยังไงก็ต้องเสียภาษีในไทยทั้งหมดแต่ถ้าเกิดหลักถิ่นที่อยู่เนี่ยถ้าคุณมีเงินได้จากต่างประเทศและจะต้องมาเสียภาษีในเมืองไทยไหมเนี่ยก็ให้ดูว่าอยู่เมืองเมืองไทยเนี่ยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วหรือยังอย่างกรณีที่มีนักกีฬานะครับน้องจีนเนี่ยไปแข่งกอล์ฟที่ต่างประเทศเนี่ยจะเสียภาษีในเมืองไทยไหมได้เงินหลายสิบล้านเนี่ยจะเสียภาษีเมืองไทยไหมก็ต้องดูว่าหนึ่งน้องจีนระหว่างแข่งเนี่ยกลับมาเมืองไทยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันในปีภาษีไหม ประเด็นที่สองก็คือนำเงินค่ารางวัลเหล่านั้นเข้ามาในปีเดียวกับปีที่ได้รับรางวัลไหมทั้งอยู่ในไทยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วก็นำเงินเข้าไทยด้วยในปีเดียวกันกับที่มีเงินได้อย่างนี้น้องจีนก็ต้องเสียภาษีก็เรียกตามหลักถิ่นที่อยู่นะครับมาตราอีกตัวที่สำคัญก็คือมาตราเจ็ดสิบหกมันก็จะเกี่ยวข้องเป็นองค์ประกอบของอนุสัญญาภาษีซ้อนเงื่อนไขก็คือจะต้องเป็นบริษัทที่ตั้งขึ้นตามกฎหมายต่างประเทศแต่มีลูกจ้างเนี่ยกระทำการแทนในไทยแล้วก็ได้รับเงินหรือผลกำไรจากประเทศไทยถือว่ากรณีนี้เนี่ยมีสถานประกอบการในไทยและเป็นสถานประกอบการที่ลูกจ้างหรือผู้ทำการแทนเนี่ยจะต้องเสียภาษีนิติบุคคลจากฐานกำไรสุทธิในไทยเพียงแต่ว่างานก่อสร้างต่างๆเนี่ยก็ส่งลูกจ้างมาทำแล้วก็มีสถานประกอบการชั่วคราวในไทยเนี่ยอย่างนี้เนี่ยถือว่าเป็นผู้ประกอบการนิติบุคคลหนึ่งในไทยแล้วแต่เขาเสียภาษีไม่เป็นเขาทำงบไม่ถูกต้องนะครับหรือว่าไม่มีความรู้เรื่องนี้เนี่ยกฎหมายก็เลยอนุโลมให้ใช้มาตราฉบับหนึ่งก็คือมาตราเจ็ดสิบเอ็ดวงเล็บหนึ่งนิติบุคคลที่เข้ามาในเมืองไทยเนี่ยปรากฏว่ามีลูกจ้างทำการแทนในไทยเนี่ยต้องเสียภาษีโดยการยื่นแบบภงดห้าหนึ่งภงดห้าศูนย์ต้องจัดทำบัญชีต้องมีผู้สอบการเงินเนี่ยนะครับตามกฎหมายตามประมวลรัษฎากรเนี่ยปรากฏว่าเขามาทำชั่วคราวแล้วเขาไม่รู้เนี่ยกฎหมายยอมที่จะให้เสียภาษีจากฐาน ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดรายรับเช่นมีรายได้หนึ่งล้านบาทมีค่าใช้จ่าย เจ็ดแสน เนี่ยก็บอกว่าค่าใช้จ่ายไม่ต้องไปสนใจเลยให้เสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดหนึ่งล้านเลยแล้วก็นำส่งด้วยแบบภงดห้าสิบก็ไปขอเลขภาษีแทนนะครับอันนี้ก็มาตราเจ็ดสิบหกทวิบวกด้วยมาตราเจ็ดสิบเอ็ดวงเล็บหนึ่งมันก็จะช่วยให้ทำงานง่ายขึ้นกฎหมายอีกตัวหนึ่งก็คือทปสี่ทับสองห้าสองแปดนะครับโดยเฉพาะข้อสิบสองเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นกฎเกณฑ์ที่ บริษัทหรือแม้แต่บุคคลเนี่ยจ่ายเงินให้กับบริษัทต่างประเทศที่เข้ามาประกอบกิจการในไทยชั่วคราวเนี่ยจะต้องหักไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ ในทุกครั้งที่จ่ายเงินเช่นบริษัทต่างชาตินะครับส่งวิศวะเนี่ยเข้ามาซ่อมเครื่องจักรในไทยสักสิบวันเนี่ยนะครับแล้วกลับออกไปแล้วเราต้องจ่ายเงินเนี่ยกรณีนี้เนี่ยทปสี่ทับสองห้าสองแปดข้อสิบสองเนี่ยบอกไว้เลยว่ากรณีแบบนี้จะต้องหักไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ และยื่นด้วยแบบภงดห้าสามซึ่งก็ไปสอดคล้องกับมาตราเจ็ดสิบเอ็ดวงเล็บหนึ่งนั่นแหละถ้าเกิดเราจะอ่านอนุสัญญาภาษีซ้อนให้เข้าใจเนี่ยคุณต้องได้ข้อกฎหมายองค์ประกอบเหล่านี้ให้ครบถ้วนแล้วจะกลับไปอ่านอนุสัญญาภาษีซ้อนใหม่เนี่ยอย่างเข้าใจรวมถึงพระราชกฤษฎีกาฉบับที่สิบแปดที่ให้สิทธิ์สำหรับภาษีที่นิติบุคคลนะครับไทยที่ไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยถูกหักไว้เนี่ยสามารถที่จะนำมาเครดิตภาษีในประเทศไทยได้โดยมีเงื่อนไขเช่นจะต้องเอารายได้ที่เกิดในต่างประเทศเนี่ยมารวมคำนวณเป็นรายได้ในเมืองไทยด้วยนะนะครับและภาษีที่เสียต่างประเทศก็สามารถที่จะนำมาเครดิตภาษีในประเทศไทยได้อันนี้ก็ดูในพระราชกฤษฎีกาฉบับที่สิบแปดโดยจะต้องใช้เอกสารหลักฐานนะครับที่หน่วยงานต่างประเทศของประเทศนั้นๆเนี่ยเช่นสรรพากรของประเทศนั้นๆเนี่ยออกหนังสือรับรองให้ว่าเราได้เสียไว้จริงหรือแม้แต่มาตราหกสิบห้าตรีวงเล็บหกเนี่ยกรณีที่เสียภาษีไว้ต่างประเทศเนี่ยก็สามารถเอาภาษีเหล่านั้นเนี่ยกลับมาถือเป็นรายจ่ายในประเทศไทยได้รวมถึงมาตรา แปดสิบห้าทับสาม ของประมวลรัษฎากรในเรื่องของนิติบุคคลต่างประเทศที่เข้ามาประกอบกิจการในไทยชั่วคราวเนี่ยเวลาจะรับเงินเนี่ยอาจจะต้องไปจดภาษีมูลค่าเพิ่มชั่วคราวเพื่อนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มด้วยถ้าเกิดเป็นการขายสินค้าหรือให้บริการนะครับอันนี้ก็เป็นองค์ประกอบของกฎหมายทั้งหมดนะครับที่เราจำเป็นที่จะต้องรู้นะตัวอย่างที่เราเจอกันบ่อยๆก็เช่นบริษัทเนี่ยนะครับจ้างมิสเตอร์ เอ มาสาธิตโปรแกรมบัญชีออนไลน์นะครับโดยจ่ายค่าจ้าง ห้าแสน บาทให้มิสเตอร์ เอ เนี่ยบริษัทเวลาจ่ายเงินเนี่ยจะต้องหักหน้าที่จ่ายไหมตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องไปดูองค์ประกอบเพิ่มเติมว่าหนึ่งไอ้การที่จ่ายเนี่ยหลักแหล่งเงินได้มันอยู่ที่ไหนฉะนั้นหลักแหล่งเงินได้ก็คือบริษัทจากเมืองไทยจ่ายให้กับมิสเตอร์ เอ เนี่ยฉะนั้นหนึ่งหลักแหล่งเงินได้นี้เป็นหลักแหล่งเงินได้ในไทยแล้วแม้มิสเตอร์ เอ จะเข้ามาแป๊บเดียวเนี่ยก็ให้ไปดูมาตรา สี่สิบเอ็ด วรรคหนึ่งว่ามิสเตอร์ เอ อยู่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันไหมถ้ามิสเตอร์ เอ อยู่ไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ให้ใช้มาตรา ห้าสิบ วงเล็บหนึ่งนะครับในเรื่องของค่าจ้างสาธิตโปรแกรมออนไลน์ให้เราดูอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเงินได้ สี่สิบ วงเล็บสองเราก็หักไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วยื่นด้วยแบบภงดหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นหักตามอัตราก้าวหน้าปกติแต่ถ้าเกิดอยู่เกินหนึ่งร้อยแปดสิบวันก็ถือว่าเป็นเสมือนพนักงานคนหนึ่งในไทยนะก็เสียตามอัตราก้าวหน้าปกติเวลาหักก็ต้องใช้อัตราก้าวหน้าหักหรือล่าสุดเนี่ยนะครับโปรกอล์ฟชาวอเมริกันเนี่ยมาชนะได้แชมป์ แอล พี จี เอ ในเมืองไทยเนี่ย <coughs> นะครับได้เงินรางวัลไปประมาณเจ็ดล้านกว่าบาทเราก็ต้องมาดูว่าแหล่งเงินได้ที่ไหนล่ะถ้าแหล่งเงินได้ในไทยแน่นอนต้องเสียภาษีแล้วแต่เขาจะเสียภาษีในอัตราไหนก็ถือว่าถ้านักกีฬาอาชีพเนี่ยก็ถือเสมือนเป็นนักแสดงอาชีพฉะนั้นถือเป็นเงินได้ สี่สิบวงเล็บแปดการหักก็จะหักอีกแบบหนึ่งนะครับก็จะหักเหมากับหักตามจริงอันนี้ก็ต้องดูรายละเอียดนะครับฉะนั้น เนี่ยกรณีที่จ่ายเงินให้ต่างชาติเหมือนกันการเสียภาษีก็ไม่เหมือนกันฉะนั้นเราเป็นบริษัทที่จ่ายถ้าเราจ่ายไม่ถูกเราก็อาจจะต้องถูกประเมินภาษีหรือรับภาระภาษีแทนผู้ประกอบการนั้นๆแม้แต่ที่เจอกันบ่อยก็เช่นบริษัทกอไก่ส่ง A ไปทำงานสาขาที่ต่างประเทศนะครับเช่นไปทำที่ญี่ปุ่นนาย A เนี่ยต้องเสียภาษีในประเทศไทยไหมกรณีนี้ก็เหมือนเดิมนะครับกลับไปดูว่าหลักแหล่งเงินได้เนี่ยเป็นของใครหลักแหล่งเงินได้ก็เกิดจากนายจ้างในเมืองไทยจ่ายให้แม้ว่านาย A จะไปทำงานที่ต่างประเทศแต่แหล่งเงินได้เป็นเมืองไทยฉะนั้นนาย A ก็ยังจะต้องเสียภาษีโดยบริษัทเมื่อจ่ายเงินไปเนี่ยก็ต้องหักณที่จ่ายถือเสมือนว่าเป็นพนักงานก็ยื่นแบบภงดหนึ่งปกติหรือกรณีที่นายจอมแล้วกันนะครับมีอพาร์ตเมนต์ให้เช่าที่อเมริกานะครับไปอยู่อเมริกาแล้วก็มีซื้ออพาร์ตเมนต์ไว้ปรากฏว่ามีอพาร์ตเมนต์ให้เช่าที่อเมริกาเนี่ยถามว่าเงินค่าเช่าที่อเมริกาเนี่ยจะเสียภาษีไหมเราก็ไปดูว่าหลักแหล่งเงินได้ที่ไหนหลักแหล่งเงินได้เนี่ยอยู่ต่างประเทศอันนี้ก็ถือว่าเป็นเงินได้ที่ต่างประเทศละก็มาดูอีกว่านายจอมเนี่ยอยู่ในเมืองไทยถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันไหมถ้าถึงหนึ่งร้อยแปดสิบวันแต่ไม่ได้นำเงินค่าเช่าอพาร์ตเมนต์จากต่างประเทศเข้ามาในปีเดียวกันก็ไม่ต้องเสียแต่ถ้านายจอมอยู่หนึ่งร้อยแปดสิบวันแล้วก็นำเงินบางส่วนเข้ามาไอ้เงินบางส่วนที่เข้ามาเนี่ยก็ต้องมาเสียภาษีในเมืองไทยด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับอนุสัญญาภาษีซ้อนสิ่งสำคัญเลยเนี่ยให้ดูในเรื่องคำของกฎหมายศัพท์ต่างๆยากๆที่ผมเกริ่นนำไปเมื่อกี้นะครับแล้วก็ดูกฎหมายภาพรวมประกอบให้หมดมีอยู่แค่นั้นเองสิ่งสำคัญที่เพื่อนๆจะต้องดูอีกครั้งอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าหากในอนุสัญญาภาษีซ้อนเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายหรือภาษีที่น้อยกว่าเช่นถ้าเกิดว่ามีการจ่ายค่าลิขสิทธิ์ให้บริษัทที่อเมริกาในอนุสัญญาภาษีซ้อนไทยอเมริกาเนี่ยค่าลิขสิทธิ์เนี่ยนะครับจะเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ตามมาตรา เจ็ดสิบเนี่ยเหลือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆก็จะต้องหักไว้เพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ ตามอนุสัญญาภาษีซ้อนแต่หากเราไปดูว่าถ้าเกิดบริษัทไปกู้เงินที่บริษัทญี่ปุ่นมาและต้องจ่ายดอกเบี้ยให้กับบริษัทญี่ปุ่นในมาตรา เจ็ดสิบเนี่ยบอกว่าถ้าจ่ายดอกเบี้ยให้กับบริษัทญี่ปุ่นเนี่ยถ้าไม่มีอนุสัญญาภาษีซ้อนเนี่ยต้องหักไว้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอเราไปเปิดดูอนุสัญญาภาษีซ้อนไทยญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกถ้าจ่ายดอกเบี้ยให้กับบริษัท ที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะต้องหักไว้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ้าวทีนี้ไออนุสัญญาภาษีซ้อนเนี่ยมันกลับมากกว่ามาตรา เจ็ดสิบ วิธีก็คือว่าเราเลือกตัวที่น้อยกว่าแล้วยื่นแล้วก็หักภาษีนำส่งไว้นะครับก็คือในกรณีนี้ก็จะต้องหักไว้เพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังเป็นต้นนะครับฉะนั้นอ่านเข้าใจแล้วเอาไปเทียบเคียงกับมาตรา เจ็ดสิบ อะไรน้อยกว่าให้ใช้ตัวนั้น